นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกิจกรรม Plogging Run วิ่งเก็บขยะ วิ่งเทรนด์ใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยชมรม UBU Green Club พร้อมก้าวสู่มหาวิทยาลัยสีเขียว Green University เพิ่มประสบการณ์ใหม่กับการวิ่งแบบเดิมๆ ให้มีความสนุกมีสุขภาพที่ดี และรักสิ่งแวดล้อม รวมพลคนหัวใจสีเขียว ร่วมวิ่งเก็บขยะ Plogging Run วิ่งเทรนด์ใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากดร.จรวยพรแสนทวีสุข รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมปล่อยตัวขบวนนักวิ่ง ซึ่งแบ่งเป็น 5 สาย จุดเริ่มต้นณลานกิจกรรมอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา วิ่งเก็บขยะพลาสติกในพื้นที่มหาวิทยาลัย ระยะทางระหว่าง 3-7 กิโลเมตร รวมขยะพลาสติกทั้งหมด 7.84 กิโลกรัม โดยมีนักศึกษาจิตอาสาจากทุกคณะเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 500 คน อาจารย์รัชวุฒิโคตรลาคำ อาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ หัวหน้าโครงการกล่าวว่า กิจกรรม Plogging Run เป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่ชมรม UBU Green Club จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 นับเป็นเทรนด์ใหม่ ในการออกกำลังกายด้วยการวิ่งที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลก โดยนักวิ่งทุกคนนำถุงพลาสติกติดตัวไปด้วยขณะออกวิ่ง พร้อมกับเก็บขยะระหว่างเส้นทางนำไปสู่การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี แหล่งธรรมชาติงดงาม สวนสาธารณะร่มรื่นเป็นต้น โดยเส้นทางการวิ่งในครั้งนี้แบ่งเป็น 5 สาย วิ่งในเส้นทางต่างๆในพื้นที่มหาวิทยาลัย ระยะทางระหว่าง 3-7 กิโลเมตร บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เสริมสร้างมิตรภาพที่ดีต่อนักศึกษา ซึ่งภายหลังจากการวิ่งเสร็จ นักวิ่งทุกคนจะนำขยะมาแลกรับเหรียญที่ระลึก โดยการสนับสนุนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยรวมขยะพลาสติกทั้งหมดจำนวน 78.4 กิโลกรัม ด้านนายสถาพรสายศรีนักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมชั้นปีที่ 4 ประธานชมรม UBU Green Club กล่าวเพิ่มเติมว่ากิจกรรม Plogging Run วิ่งเก็บขยะอาจเป็นภาพที่ดูแปลกใหม่ในสังคม และเป็นความแปลกใหม่ของจิตอาสาที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์ในทุกส่วน ทั้งมหาวิทยาลัยก็ทำให้ขยะหายไปในเส้นทางวิ่ง นักวิ่งที่ได้เป็นการออกกำลังกาย ปลูกจิตสำนึกที่ดีต่อการรักสิ่งแวดล้อม ความสำเร็จในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณนักศึกษาและบุคลากร ที่มาร่วมแรงร่วมใจทำให้บ้านมออุบลหลังนี้ สะอาดขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆ ทางด้านสิ่งแวดล้อมมาโดยดีตลอด
ปีหนึ่งเป็นไงบ้างวันนี้มาเก็บขยะได้ขยะเยอะไหม
ได้ยังไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้ส่วนมากเป็นอะไร
ถุงขนมค่ะ
ถุงพลาสติก
อ๋อถุงพลาสติกนะครับ ของเรากิจกรรมแบบนี้ดีไหม
ดีค่ะ ทำความสะอาดมหาลัยค่ะขอเชิญชวนทำความสะอาดมหาลัยด้วยกันนะคะ เก็บขยะคนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีค่ะ
จ้าขอบคุณน้องทั้งสองคนครับเชิญครับ